ผู้จ่ายทุกรายนี่คือใครครับทั้งนิติบุคคลและบุคคลธรรมดาใช่ไหมครับอาจารย์เชฟนั่งดูผมสอนแล้วมันนั่งยุ้งนั่งยิ้มอะไรอ่ะครูต้องซีเรียสดิเรียนสอนอ่ะ
มีความสุขว่า ไม่ได้สอนอาจารย์ผมสอนคนเดียวแล้วก็ดูเวลาเมื่อกี้ก็โอ้โหฟิตจริง4 โมงกว่า
<laughs> ว่าจะเลิกตั้งแต่ก่อน4 โมงนะแต่ว่ามันถลำลึกไปไกลนะ
ก็เลย คิดว่าเอ๊ะได้กาแฟหรือเปล่าก็เลยยิ้ม
อ๋อผมได้กาแฟด้วยกาแฟนี่แรงมากนะ ถ้าเกิดใครต้องการความคึกอย่างผมแล้วก็ขอนี่เลยครับ Hey Coffee นะครับ Hey Coffee เอาอย่างเข้มนะกาแฟเข้ม
ตอนเช้ามาเหมือนแบบเอื่อยๆอะไรเหนื่อยๆแล้วตอนบ่ายแทนที่จะไม่เป็นไรกับคืนก็
ตอนเช้าไม่มีแรง ได้กาแฟได้กาแฟ
ที่ยิ้มก็คือดูเวลาแล้วโอ้โห
อ่ะเนี่ยนะ1 2 3นะจะคำนวณตามจะเข้าหน้า เราก็เต็มที่กับการสอนไงเราไม่ใช่มา ปล่อยให้ทุกคนลอยแพไปเราต้องเต็มที่ไง
ค่ะค่ะอาจารย์
นะ ต่อไปนะ40องศามันก็จะมาถึง40วงเล็บ4เนี่ยนะเขาก็จะบอกอยู่เลยว่าเนี่ย